ลูกค้าก็จะมาบีฟเราก่อนที่เราก็จัดวางไว้ให้เขาตามบีฟ สวัสดีครับผมนนท์นะครับเป็นวิศวกรของสหโชคครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้างานที่ไผ่ล้อมของคุณฟ้าคุณอัดครับผมจะพามาดูตัวสำนักงานของคุณฟ้าคุณอัดเขาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาเอาไว้ใช้ทำงานแล้วก็จะมีออฟฟิศที่ว่าเขาจะเอาไว้โชว์พวกจิวเวลรี่แล้วก็ทองอะไรพวกนี้ใช่ครับไปดูกัน บริเวณนี้ จะเป็นบริเวณของที่เขาจะโชว์จิวเวลรี่ครับผมเป็นร้านโชว์จิวเวลรี่พวกโกเมนพวกอะไรของเขานะฮะซึ่งบริเวณนี้เจ้าของบ้านเขาก็จะให้เผื่อสายไฟไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมี built-in มาตั้งตรงนี้พวกโต๊ะพวกอะไรอย่างนี้เอาไว้โชว์ทางเราก็จะจัดพวกปลั๊กไฟพวกอะไรพวกนี้ไว้ให้นะฮะบริเวณนี้จะเป็นโซนที่เขาจะเอาไว้ให้ช่างทำจิวเวลรี่ทำอะไรพวกนี้ทำพลอยครับผมใช่เขาก็จะจัดพวกปลั๊ก ไว้ให้ก็จะมีจุดวางโต๊ะตามตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะมาบีฟเราก่อนที่เราจะติดตั้งพวกสวิตช์ปลั๊กอะไรพวกนี้เราก็จัดวางไว้ให้เขาตามบีฟครับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของจุดควบคุมไฟฟ้านะฮะซึ่งก็จะมีส่วนของตัวควบคุมแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้วยนะก็จะเอาไว้ด้านล่างหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดส่วนของบันไดเราก็จะมีการดีไซน์ของเราจับบันไดนะฮะก็ตอนนี้ มันก็จะเป็นดีไซน์ซึ่งผ่านการดีไซน์จากสถาปนิกนะฮะของสายโชคนะครับ กระเบื้องของตัวบันไดเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นขนาดเมตรยี่คูณ60นะครับผมซึ่งมันก็จะได้ ความกว้างแล้วก็รอยต่อไม่เยอะนะฮะความกว้างของบันไดอ่ะมันจะกว้างกว่าเมตร20อยู่ประมาณสัก30เซนซึ่งเราก็เลยเลือกให้เศษเนี่ยมันอยู่ซ้ายขวามันจะได้ดูเป็นตัวกำหนดทางเดินนะฮะ ครับผมด้านบนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของออฟฟิศคุณอัดนะครับผมซึ่งคุณอัดเขาก็ต้องการห้องใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับบริเวณนี้เราก็บีบมาเหมือนกันว่าอยากได้อะไรตามจุดไหนนะฮะก็จะมีจุดของตัวเสียบทีวีแล้วก็สวิตช์ปลั๊กต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีแอร์ก็จะเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ ทุกกระบวนการในการติดตั้งพวกนี้ก็จะผ่านการคุยกับลูกค้า ว่าเขาชอบจุดไหนแล้วจุดไหนเหมาะสมที่สุดนะฮะก็จะมีการแนะนำด้วยครับห้องน้ำจะดีไซน์เป็นสีกระเบื้องสีอ่อนๆนะครับเพราะว่าลูกค้าชอบโทนสีขาวก็จะเลือกตัวกระเบื้องแล้วก็ให้ลูกค้าเขาดูนะครับผมว่าเขาชอบสีประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหมแล้วก็เอาตัวอย่างมาวางเทียบกับบริเวณหน้างานจริงให้ลูกค้าดูเลยครับผม โซนนี้ก็จะคล้ายๆด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นที่ทำงานนะครับผมตอนนี้ที่ตอนแรกในแบบมันจะเป็นผนังทึบไปเลยนะครับแล้วคราวนี้ก็มีการดีไซน์เป็น กระจกนะครับซึ่งก็แนะนำเจ้าของบ้านเข้าไปนะครับผมซึ่งลูกค้าเขาก็โอเคเขาก็ชอบประมาณนี้ดูโปร่งๆดีเหมือนกัน